เป็นประเด็นเฉย ชาวเน็ตสงสัยทำไมเบลล่าไม่ไปงานแต่งของเจมส์จิและโฟมค่ะ สงสัยเรื่องไม่เป็นเรื่องอีกแล้วล่ะค่ะ ชาวเน็ตรายหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์ถามใต้คลิปม่วนชื่น แซวงานฉลองวิวาห์ของคู่รักเจมส์จิ โฟม ว่าทำไมสาวเบลล่าไม่ไปร่วมงานแต่งของเจมส์จิ หลังเห็นเพื่อนพี่น้องในวงการไปร่วมแสดงความยินดีกันเพียบ ซึ่งงานนี้แค่ความเงียบเป็นคำตอบ เพราะคงไม่มีใครสามารถทราบเหตุผลได้นอกจากเจ้าตัวค่ะ และเมื่อย้อนกลับไปดูบทสัมภาษณ์เก่าๆของเบลล่าเกี่ยวกับประเด็นนี้เจ้าตัวเคยแยบๆเอาไว้เช่นกันว่า อาจจะไม่ได้ไปร่วมงานแสดงความยินดี เพราะเคลียร์คิวไม่ได้นั่นเองค่ะ และสิ่งหนึ่งที่อาจเป็นคำตอบในประเด็นนี้กลายได้เช่นกัน ก็คือในวันวิวาห์ของหนุ่มเจมส์ซึ่งตรงกับวันเด็กแห่งชาตินั้น สาวเบลก็ได้อัพ ไอ จี ขณะใช้เวลากับคุณแม่พาไปเยี่ยมน้องหมูเด้งกัน ในสาวเบลได้บอกว่าวันเด็กในปีนี้เด็กหญิงราณีพาเด็กหญิง นีเด็กหญิงอ้วนและเด็กชายตีไปดูหมูเด้งค่ะ ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆ มาเข้าชมความน่ารักความอบอุ่นของสาวเบล และคุณแม่กันอย่างมากมาย ก็นะคะคนเรามีภารกิจมากมายวันนั้นอาจจะยุ่งพอดี หรือมีวันว่างๆ แค่วันเดียวก็อยากใช้เวลากับครอบครัวมากกว่า ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ และความจริงเขาอาจจะแสดงความยินดีกันเป็นที่เรียบร้อยหลังไมค์ไม่ออกสื่อแล้วค่ะ